มาดูเรื่องพระฉันนะอาจจะได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับแล้วท่าน ก็นิมนต์ไปแปลทวนด้วย นะครับใกล้ออกพรรษาแล้ว แปลได้น้อยมากเลย อ่านว่าเรื่องเนี่ยครับต้นเรื่องแปลเหมือนกันหมดเลยครับอ่านว่าเรื่องแห่งพระเถระชื่อว่าฉันนะมายาอันข้าพเจ้าวุจเตจะกล่าวมายาวุจเตครับ ขึ้นมาตลอดเลยครับถ้าเป็นต้นเรื่อง มายาวุจเตแรกๆอาจจะเขียนแต่พอไปสักระยะหนึ่งเราไม่เขียนแล้วครับ จำได้แล้วมายาอันข้าพเจ้าวุจเตจะกล่าว นันนี้ประโยคต้นเรื่องเหมือนกันครับ สัทธาอันว่าพระศาสดากิริยาในระหว่างนะครับวิหารันโต ทรงประทับอยู่ เชตวเนในพระวิหารชื่อว่าเชตวัน อารพะทรงปรารภ ฉันนะเถรังซึ่งพระเถระชื่อว่าฉันนะกเถสีตรัสแล้ว อิมังธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนานี้ อิติว่า หรือท่านจะอ่านทีละตัวก็ได้นะครับธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนาอิมังนี้อิติว่าก็ได้นะครับณปเชปาปเกมิเต แล้วก็อิติดังนี้เป็นต้น อิติตัวนี้จะต้องแปลว่าเป็นต้นทุกครั้งทุกเรื่องนะครับ อิติตัวนี้ จะต้องแปลว่าเป็นต้นทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตาม ทั้งหมดเลยครับถ้าเป็นต้นเรื่องแบบนี้ เริ่มต้นประโยคนะครับอันดับแรกก็คือหาก่อนว่า มันจบประโยคตรงไหนหาให้เจอก่อน อันดับแรกเลยนะครับ ตั้งแต่โสกิรายสมาเนี่ยเราไล่ไปเรื่อยๆนะ ไล่ไปเรื่อยๆนี่นะครับจบประโยคตรงนี้ อักโกสติ นะครับอักโกสติ จบประโยคตรงอักโกสติทีนี้ พอรู้จากประโยคแล้วก็ลองดูว่ามันมีศัพท์อะไรบ้าง วันนี้มีเลขใน มีเลขในแปลกปลอมเข้ามาด้วยนะ ดังนั้นจะต้องรอทำความเข้าใจอยู่มันเป็นประโยคยากต้นๆนี้นะ กิรายสมาแยกศัพท์ออกเป็นกิระกับอายสมานะครับ ที่ผมแยกไว้ในคู่มือนะในเอกสารที่แจกให้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้โส ท่านจะขึ้นอะไรมาก็ได้ครับที่เกี่ยวกับฉันนะเนี่ย ขึ้นให้ง่ายที่สุดคือฉันโนครับ คือพระฉันนะ หรือท่านจะขึ้นเป็นฉันนัตเถโร นะฉันนัตเถโรก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ อันว่าพระเถระชื่อว่าฉันนะนั้น นะครับ จะขึ้นเป็นฉันโนส่วนมากแล้ว ผมขี้เกียจขึ้นนะผมพูดตรงๆผมก็เอาแบบนี้แหละครับโสฉันโนถ้าพระเถระชื่อว่าสารีบุตรก็สารีปุตโตพระเถระชื่อว่าอานนท์ก็อานันโท เอาแต่ชื่อเพราะว่าชื่อพวกนี้มันเป็นชื่อของพระเวลาเราแปลเราต้องออกชื่อเขาว่าพระอยู่แล้วฉะนั้นไม่จำเป็นต้องฉันนัตเถโรให้มันรก ผมคิดอย่างนี้นะครับนี่คือความคิดผมนะผมก็เลยเอามายัดใส่ท่านอีก <laughs> โสฉันโนอันว่าพระเถระชื่อว่าฉันนะเห็นไหมจะแปลก็ได้หรือพระฉันนะเลยก็ได้ยังไงเขาก็ยังเป็นพระอยู่ อายสมาผู้มีอายุ นี่มาเจอเลขในครับเลขในเนี่ยลองดูนะครับว่า เลขในมันจบตรงไหน คือถ้าท่านรู้ที่จบประโยคหลักแล้วท่านก็จะรู้ว่าเลขในมันจบตรงไหนท่านดูนะครับ ผมยังไม่ได้พูดถึงเรื่องเลขในซ้อนนะ เอาเลขในไล่ไปเรื่อยศัพท์ไหนที่มีอิติอยู่หลังนะครับศัพท์นั้นนะคือจบอิติ ไล่ไปมาถึงแถวที่สามนะครับมาถึงแถวที่สาม แถวที่สองนะปรากฏว่า หน้าอาหังมี คล้ายกับว่ามันเป็นเลขใน เนี่ยตัวนี้ คล้ายกับว่ามันเป็นเลขใน ตรงนี้ต้องสังเกตนะครับตอนนี้ใส่ใจด้วย คำตอบ มันคือ เลขใน <laughs> คล้ายกับว่ามันเป็นเลขในคำตอบมันคือเลขใน นะครับซึ่งเลขในมันจะมีอยู่สองประเภทนะครับคือเลขใน ใหญ่ และเลขในตัวนี้เขาเรียกว่า เขาไม่ได้เรียกว่าเลขในเล็กนะครับ เขาเรียกว่าเลข ใน ซ้อน เลขในซ้อนมันจะมีไอ้ตัวนี้ตัวเดียวครับ นะครับ เลขในซ้อนคือตัวนี้ตัวเดียวนี่คือเลขในซ้อน มันจะมีตัวเดียวแล้วเลขในซ้อนเนี่ยมันจะต้องอยู่ในเลขในใหญ่เท่านั้นมันไม่มีสิทธิ์ที่จะออกมากระจัดกระจายในเลขนอกได้ นะครับ ต่อเมื่อมันมีเลขในใหญ่ มาแล้ว จึงสามารถมีเลขในซ้อนได้ นะครับซึ่งกฎเกณฑ์เลขในซ้อนเนี่ยนะครับเราดูเลขในซ้อนมีเครื่องหมายแบบนี้นี่เรียกว่าเลขในซ้อนนะครับ มีเครื่องหมายนะ มีเครื่องหมายอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าเครื่องหมายอะไร เลขในซ้อนนะครับมีเครื่องหมายอันนี้สอง ก็คือ จะจบ อิติก่อน เลขในใหญ่ สาม จะต้องแปลศัพท์ ในเลขในใหญ่ ก่อนแล้วจึงจะ เปิดอิติ เลข ในซ้อนได้สับสนมากครับฟังจากคำอธิบาย คือเรารู้จักว่าเครื่องหมายนี้มันเป็นเครื่องหมายเลขในซ้อน สองเลขในซ้อนนี้มันจะต้องจบอิติก่อนเลขในใหญ่ ข้อสามสำคัญที่สุดจะต้องแปลศัพท์ในเลขในใหญ่ก่อนแล้ว จึงจะเปิดอิติในเลขซ้อนเลขในซ้อนได้ หมายความว่าอยู่ๆเราจะไปแปลเลขในซ้อนเลยไม่ได้ มันเหมือนกับเลขในใหญ่นั่นแหละเลขในใหญ่เนี่ย เราต้องแปลเลขนอกก่อนจึงจะเข้าไปแปลในเลขในได้อันนี้มันก็ซ้อนกันอยู่มันต้องแปลเลขในใหญ่ก่อนแล้วจึงแปลเลขในซ้อนได้ นะครับก็คิดว่าน่าจะพอแวบๆอยู่บ้าง ทีนี้ กฎเกณฑ์เมื่อกี้บอกว่าเลขในซ้อนเนี่ยไล่มาเรื่อยๆเจอเลขในซ้อนอิติที่จะเห็นต่อไป จากนี้คืออิติของเลขในซ้อนนะครับไม่ใช่ของเลขในใหญ่ ท่านต้องเข้าใจตรงนี้นะครับไม่งั้นจะสับสนเรื่องเลขในอีก เลขในลำพังเลขในมันก็สับสนอยู่แล้วมาเลขในซ้อน มันจะสับสนไปเรื่อยๆท่านจะไล่ไปดูไล่ไปเรื่อยๆนะครับติที่จะเห็นนั่นคือ นี่ครับ นี่คืออิติของเลขในซ้อนนะครับ ฉะนั้นท่านต้องระวังนี่คืออิติของเลขในซ้อนนะท่านต้องทำเครื่องหมายเอาไว้ พอดีมัน สีแดงมันไม่ออกผมเอาจางๆนิดหนึ่งให้รู้ นี่คือเลขในซ้อนนะครับอิติของเลขในซ้อน จริงๆมันน่าจะต้องเป็นสีแดงนะครับมันต้องเป็นสีแดงนี่จอมันไม่ออกแดง นี่ถามว่าเลขในใหญ่จบยังเลขในใหญ่ยังไม่จบที่ไล่มาเนี่ยมันแค่เจอเลขในซ้อนพอเจอเลขในซ้อนจบเลขในซ้อนปั๊บเราก็ไล่อิติต่อในที่สุดเราก็เห็นว่า ตีติอย่างนี้เนี่ยโอ้ใจชื้นขึ้นมาแล้ว ในเมื่อมันไม่ได้เจอเลขในซ้อนมาแล้วเลขในซ้อนมันจบไปแล้วก็คือจบไป นั้นอิติที่เหลือจึงเป็นอิติของเลขในใหญ่ ก็คือที่มันเข้ามาจากอัมหากังนี่ครับ นี่คืออิตินี่คืออิติของเลขในใหญ่ นะครับส่วนเลขในซ้อนมันมีอยู่เท่านี้ ประเด็นต่อมานะครับก็คือจะต้องแปลศัพท์ในเลขในใหญ่ก่อนแล้วจึงจะเปิดในเลขในซ้อนได้ เอาล่ะครับ หมายความว่ายังไง หมายความว่า ถ้าเราเจอเลขในเนี่ยเครื่องหมายจบประโยคของเลขในคือ1ลูกน้ำ2จุด2จุด3จุดข้างบนและมีลูกน้ำข้างล่างมีอยู่3เครื่องหมาย นั้นประโยคเลขในใหญ่นะครับประโยคแรกจบตรงนี้ครับ ปัสสามิ จบตรงปัสสามิครับ แล้วประโยคในเลขในใหญ่ประโยคที่สองถามว่าจบตรงไหนครับ ถามว่าจบตรงไหนครับ ต้องจบตรงนี้นะครับจบนี้ได้ไหม ได้ไหมครับ ไม่ได้เพราะว่าอันนี้คือส่วนของ เลขในซ้อน คือถ้ามันเป็น สิทธิประโยชน์ของเลขในซ้อน มันจะแปลไม่ได้ ยันจะไปข้ามถิ่นกันไม่ได้ นะครับข้ามถิ่นกันไม่ได้ดังนั้นเนี่ยอันนี้คือเลขในใหญ่เลขในซ้อนก็ส่วนเลขในซ้อน ตรงนี้ไล่มานี่คือเลขในใหญ่ครับอยู่ตรงนี้ มีอยู่แค่นี้ ดังนั้นนะครับเมื่อรู้แล้วว่า มันไม่สามารถที่จะไปก้าวก่ายได้เนี่ยก็เดี๋ยวจะแปลมาตามลำดับเลขในก่อน มาดูตัวแรกเลยครับ ประโยคที่เข้าเลขในมา ไล่มาจบประโยคลงท้ายด้วยคำว่ามิ มิตัวนี้ประธานคืออะไรครับ ประธานคืออหังครับมิบอกอหัง นะครับนั้นเวลาเราจะเขียนเราต้องรู้ก่อนว่าไอ้ที่มันเป็นอหังเพราะอะไรเพราะว่ามันขึ้นมิมามันเพราะมันมีปัสสามิเนี่ยมันจึงขึ้นอหัง นะครับอหังอันว่าเรากิริยาในระหว่างครับก็คือนิคมันโตนะครับซึ่งเป็นกิริยาในระหว่างตัวแรก กิริยาในระหว่างตัวที่สองมีไหมครับไม่มีจบประโยคพอดีดังนั้นเราแปลตามลำดับของกิริยาในระหว่างอหังอันว่าเรานะครับนิคมันโตออกไปอยู่ อันตปัจจัยแปลว่าอยู่ครับเราก็อาจจะเขียนแค่คำว่าออกไปก็ได้ อันตะแปลว่าอยู่เนี่ยอย่างเนี้ยสังเกตเรื่องปัจจัยวิธีการสังเกตนะครับคือท่านต้องสังเกตปัจจัยให้ออกพอสังเกตปัจจัยได้แล้วท่านไม่ต้องมานั่งเขียน ออกไปอยู่แต่ท่านเขียนแค่คำว่าออกไปเราก็เข้าใจคำว่าอันตะตัวนี้มันแปลว่าอยู่ออกไปอยู่มหาพินิคขมนัง ออกไปเพื่อคุณอันยิ่งใหญ่ ภาษาศาสตร์เขาเรียกว่าออกมหาพิเนศกรม นี่ภาษาศาสตร์นะภาษาเก่า ออกมหาภิเนษกรมคือออกบวชครับ ออกไปเพื่อคุณอันยิ่งใหญ่พิเนศกรมเนี่ยมันออกมาจากคำนี้แหละครับเนี่ยพิเนศกรมเนี่ย ทับศัพท์ครับแปลทับศัพท์ ออกไปเพื่อคุณอันยิ่งใหญ่มหาแปลว่าใหญ่ครับ และนิคมนะเนี่ยอภิแปลว่ายิ่ง อภิเนี่ยแปลว่ายิ่งนิคมนะแปลว่าออกไปซึ่งมันเป็นตัวเดียวกันกับตัวนี้แต่ตรงนี้ความหมายคือว่า ธาตุซ้ำกัน ศัพท์หน้าศัพท์หลังที่มันอยู่ติดกันมันจะไม่แปลออกอายตนิบาต นะครับถ้าธาตุซ้ำกันนะ ธาตุซ้ำกันแบบนี้นิคมนะแปลว่าออกไปเนี่ยธาตุแปลว่าออกไปออกไปมันไม่แปลสังเกตดูครับออกไป ออกไปอยู่แล้วก็ออกไปเพื่อคุณนั้นยิ่งใหญ่ ไม่มีซึ่งไม่มีอะไรทั้งสิ้นอย่างนี้นี่เขาเรียกว่าธาตุสำคัญจะไม่แปลออก วิภัต นะครับ ก็เดี๋ยวคงจะอธิบายเพิ่มเติมต่อภายหลังนะครับ สัตทิงนะครับกับ อายะปุตเตนะเนี่ยเตนะคืออะไรวิภัตครับเตนะ เนี่ยดูที่เตนะเป็นอะไรวิภัตครับ ตาติยานะครับแล้วยิ่งมีสัตทิงด้วยแล้วก็สบายละ ต้องแปลว่าด้วยครับ สัตทิงกับอายะปุตเตนะด้วย บุตรของพระ อะไรพระลูกเจ้า ก็ ไม่รู้ความหมายคืออะไรนะครับ ด้วยบุตรของพระลูกเจ้าก็คือเจ้าชายสิทธัตถะ ตอนนี้เนี่ยเรื่องของนายฉันนะ นะครับ แต่นายฉันนะออก ไปบวชพร้อมกับนะพร้อมกับเจ้าชายสิทธัตถะคือบุตรของพระลูกเจ้าอายะเนี่ยแปลว่าเจ้าปุตตะก็คือบุตร อัมหากังของเราทั้งหลายจบช่วงนี้นะครับช่วงต่อไปตาทาเออันยังเอกังนะปัสสามิ ไม่มีกิริยาในระหว่างนะณปัสสามิย่อมไม่เห็นแปลว่าย่อมนะครับณแปลว่าไม่ปัสสะแปลว่าเห็น ย่อมไม่เห็น เอกัมปิเวลาแปลต้องให้มันเป็นรูปเดิมคือเอกังกปินะครับแล้วก็ขึ้นอะไรมาครับ ปุคลังอันนี้เป็นนามลอยนามทั่วไปณปัสสามิย่อมไม่เห็นบุคลังซึ่งบุคคลเอกังปิแม้คนหนึ่ง แม้หนึ่งก็ได้แม้คนหนึ่งก็ได้ครับอันยังอื่น ตถาในการนั้น ย่อมไม่เห็นซึ่งบุคคลแม้คนหนึ่งอื่นในการนั้น พระชนะบอกว่าตอนที่ออกบวช ออกบวชกับเราไม่มีใคร แต่ตอนนี้ดูซิพวกท่านเที่ยวเป่าประกาศว่าเรา ชื่อว่าสารีบุตรเราชื่อว่าโมคคัลลานะพวกเราเป็นพระอัครสาวกแต่พระชนะไม่มีตำแหน่งอะไรเลยก็ตัดพ้อต่อว่า ว่าตอนนั้นไม่เห็นมีใครตอนนี้มาอ้างเป็นนู่นเป็นนี่ นะอันนี้คือความหมายนะครับ ผมไม่ได้เปิดอิติเข้ามานี่ไม่ได้บอกตัวเปิดอิติไม่เป็นไรแปลไปก่อนครับ แปลไปก่อน เสร็จแล้วพอมาถึงเลขในนี้นะครับให้แปลเลขในใหญ่ก่อนแล้วก็ใช้ศัพท์ในเลขในใหญ่เปิดเลขในซ้อนจำนี้ใช้ศัพท์ในเลขในใหญ่เปิดเลขในซ้อนเราก็แปลตามลำดับนี่แหละครับ คำพูดคำอธิบายมันอาจจะฟังดูยากแต่ถ้าเห็นภาพแล้วมันจะง่ายขึ้น ปณะแต่ว่าอิธานิในการนี้ เสร็จแล้วหาประธานครับหาประธานให้เจอ ซึ่งเลขในใหญ่มันมีแค่2ตัวตรงนี้แต่พอเลยไปอีกมันยังมีอีก3ตัวปณะแต่ว่าอิธานิในการนี้เนี่ยครับอิเมตัวเนี้ยครับที่เป็นสัญลักษณ์ของประธานอิเมภิกขูขึ้นมาครับอิเมภิกขู อ่านว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านี้ อ่านว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านี้ วัตวาวิจรันติดูในเอกสารด้วยคือสองศัพท์นี้มันต้องแปลเอามาต่อกัน เหมือนกับอนุสันทิงคเตตวาธรรมังเทเสนโตเมื่อกี้ ถ้ามันแปลหลังกิริยาตัวอื่นมันจะไม่ออกแล้ว ตรงนี้ก็เหมือนกัน วัตวาวิจรันติ เนี่ยย่อมเที่ยววัตวากล่าวว่า สังเกตดูนะครับตัวนี้แปลหมดแล้วนะเลขในซ้อนแปลหมดแล้วนะครับไอ้เลขในใหญ่นี่แปลหมดแล้วทุกตัวนะครับเหลือแค่เลขในซ้อนนะครับ ย่อมเที่ยว กล่าวว่า แต่แปลทีละคำไม่ได้ครับต้องแปลพร้อมกันเขาเรียกว่าเป็นกิริยาที่กระทำพร้อมกันเนี่ยวิจารันติย่อมเที่ยววัตวา กล่าวอิติว่า ย่อมเที่ยวกล่าวอิติว่า เข้ามาในเลขในซ้อนแล้วครับย่อมเที่ยวกล่าวเข้ามาแล้วครับ นะครับ อาหังสารีปุตโตนามะอาหังอันว่าเราสารีปุตโตนามะ จบอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะต้องแปลเป็นวิกติกตาคือแปลว่าเป็น สารีปุตโตต้องแปลว่าเป็นอาหังอันว่าเราสารีปุตโตนามะเป็นผู้ชื่อว่าสารีบุตร ใส่คำว่าเป็น เพื่ออะไรครับเพื่อที่จะดึงคำว่าย่อมเป็นขึ้นมา ถ้าไม่มีย่อมเป็นมันอันตรายครับเขาเรียกว่ามัน กิริยามันไม่ครบ อาหังอันว่าเราสารีบุตโตนามะเป็นผู้ชื่อว่าสารีบุตรอัมหิย่อมเป็น ไอเรื่องการขึ้นย่อมเป็นเดี๋ยวผมจะอธิบายไว้วันต่อไปในโอกาสต่อไปครับ อาหังอันว่า เราโมคคัลลาโนนามะเหมือนกันครับเป็นผู้ชื่อว่าโมคคัลลานะ เป็นผู้ชื่อว่าโมคคัลลานะอัมหิย่อมเป็น เป็นอาหังต้องเป็นอัมหินะครับ ต่อมา มายังอันว่าเราทั้งหลายอัคคสาวกากับอัมหะนะครับแยกศัพท์อย่างนี้ อัคคสาวกาแล้วก็อัมหะ ที่ขึ้นย่อมเป็นมาเพราะท่านเรียนแบบตรงนี้นั่นเอง มายังอันว่าเราทั้งหลายอัคคสาวกาเป็นอัครสาวก อัมหะย่อมเป็นนี่ไม่ใช่อัมหินะครับอัมหะ อหังขึ้นอัมหิ มายังขึ้นอัมหะแปลว่าย่อมเป็นนะครับอหังขึ้นอัมหิมายังขึ้นอัมหะ พอแปลว่าย่อมเป็นแล้วก็อิติเลขในน้อยนะครับเลขในซ้อนอิติดังนี้ พอครั้นจะแปลต่ออ้าวพวกนี้มันแปลไปแล้วเหลือตัวเดียวคืออะไรครับ อิติ ก็เลยต้องแปลอิติดังนี้แล้วก็อิติดังนี้แต่สองครั้ง ครั้งแรกออกมาจากอิติเลขในซ้อนครั้งที่สองออกมาจากอิติเลขในใหญ่ลงพร้อมกันได้ นะครับแต่เวลาแปลต้องใช้ศัพท์ในเลขในใหญ่ไปเปิดในเลขในซ้อน ค่อยๆสังเกตไปนะครับ ต่อไปพอหลุดอิติมาแล้วปุ๊บอโกสติย่อมดาทเวอัคคสาวเกซึ่งพระอัครสาวก ทั้งหลายสอง ก็คือไม่พอใจแล้วครับตอนออกบวชไม่เห็นมีใครมาด้วย แต่พอบวชแล้วคนนู้นอัครสาวกอันนี้ได้รับยกย่องตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้ ชนะก็เลยเที่ยวด่ากราดเลย ยิ่งกว่า M16 เนี่ยยิง ด่ากราดแล้วเจอใครมาด่าหมดเลยครับด่าแหลก พอด่ามากๆเข้าสุดท้ายถูกลงโทษไม่ให้ใครพูดด้วย ไม่พูดไม่คุยไม่ฉันไม่สมาคมไม่ทำสมากรรมด้วยเขาเรียกว่าลงพรหมทัณฑ์ นะครับเดี๋ยวเราจะได้แปลแต่ตรงนี้ด่าก่อน สัปดาห์หน้านู่นนะครับที่จะได้มาลงพรหมทัณฑ์ อันนี้แปล จริงๆแล้วผมอยากจะแปลต่อเอาแปลต่ออีกนิดหนึ่งมันน้อยไปหน่อย นะครับ อีกนิดหนึ่งเวลาก็เลยมาแล้ว สถานะครับจบประโยคที่โอวทินี้นะครับจบประโยคที่โอวทิ สถานว่าพระศาสดา กิริยาในระหว่างคือสุตวานะครับ สุตวาทรงสดับแล้วหรือฟังแล้วก็ได้ ประวัติงซึ่งความเป็นไปทั่วต่างนั้นสันติกา สันติกาตัวนี้แปลว่าจากนะแปลว่าจากฟังจากนะครับ จากสำนักภิกขุนางของภิกษุทั้งหลายกิริยาในระหว่างตัวต่อไปนะครับคือปโกสาเปตวาสังเกตว่าปโกสาเปตวาตัวนี้มันมีอะไรอยู่ข้างในครับ มันมีอาเปอยู่ ถ้ามีอาเปแบบนี้เนี่ยขึ้นอะไรมา ขึ้นบุคลังมาเลยครับนามลอยบุคลังนี่อาจจะเป็นพระก็ได้นะครับเขาไม่ได้บอกไม่ได้เจาะจงว่าเป็นภิกษุไม่ได้เจาะจงว่าเป็นสามเณร แต่อาจจะหมาย ใครคนใดคนหนึ่งฉะนั้นถ้ามีนาเปอยู่ระหว่างคำขึ้นมาเถอะครับบุคลังยังบุคคลปโกสาเปตวาให้ร้องเรียกแล้วฉันนะเถรังซึ่งพระเถระชื่อว่าฉันนะ นี่กิริยาในระหว่างตัวนี้จบ พอเรียกมาทำไงโอวะทิกล่าวสอนแล้ว พระพุทธเจ้าได้ยินนะรู้เรื่องทั้งหมด สั่งให้คนเรียกพระชนะมาแล้วก็สั่งสอนโอวะทิ สั่งสอนแล้วเกิดอะไรขึ้นโส ฉันโน อ่านว่าพระชนะนั้นอ้าวหุตวาหุตวาตุนฮีเนี่ยเวลาบวชพระ ตัสมาตุนฮีเอวะเมตังทารยามินี่ตุนฮีตัวเนี้ยคืออะไรนิ่งครับ นิ่งนิ่งคือการยอมรับนะครับ นิ่งทีนี้ ลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันมีหุตวาข้างหลังหุตวามันเป็นตวาปัจจัยพิเศษ ไม่ได้ออกแล้วเป็นเฉยๆครับแปลตามลำดับนี่แหละแต่ว่าแปลว่าเป็น แต่ว่ามันต้องแปลศัพท์อื่นก่อนอย่างตรงนี้ตุนฮีเป็นผู้นิ่ง หุตวาเป็น นะครับคือแปลเป็นเป็นก่อนอยู่หน้าธาตุว่ามีว่าเป็นต้องแปลว่าเป็นเป็นผู้นิ่งหุตวาเป็น ตังคนังตังคนังแยกศัพท์ออกมานะครับแยกศัพท์นะครับตัวนี้ ตังคนัง เอวะ แยกอย่างนี้ตังคนังเอวะ ในขณะนั้นนั่นเทียว ไม่ใช่ตังคนันเยวะนะครับอ่านต้องตังคนังเอวะในขณะนั้นนั่นเทียว หมดช่วงกิริยาในระหว่างตัวนี้เจอต่อไปคันตวาไปแล้วปุณะอีก แล้วก็ต่อไปอีกครับจบประโยคที่อโกสติ จบประโยคที่อโกสติคันตวาไปแล้วปุณะอีกอโกสติเอวะนะครับไม่ใช่เยวะเวลาแยกศัพท์อย่าไปเยวะเอวะนั่นแปลว่านั่นเทียวคือมันจะมีพยัญชนะตัวไหนมาก็ช่างเถอะครับถ้าเห็นคำว่านั่นเทียวแล้วนั่นคือเอวะอโกสติเอวะย่อมด่านั่นเทียวเถเรซึ่งพระเถระทั้งหลาย ครับผมแปลถึงนี้สัปดาห์หน้าค่อยมาต่อที่เอวังตติยังอโกสันตังนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็นิมนต์ให้ ท่านไป